สวัสดีค่ะ พี่น้องในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันที่หนึ่งธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง วันเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้ว เรากำลังเตรียมตัวที่จะเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขที่จะได้เวียนกลับมาอีกครั้ง ก็คือเทศกาลวันคริสต์มาสและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ประสบกับสันติสุข ความชื่นชมยินดีมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า และวันนี้ดิฉันลัดดาเหล่าพลายนาค ขอนำบทเรียน ข้อคิด ความหวังใจจากพระวจนะในพระคัมภีร์ไบเบิล ให้ทุกท่านได้ใคร่ครวญร่วมกัน จากพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์ บทที่สิบห้า ข้อที่สามสิบสอง ถึงข้อที่สามสิบแปด โยธาม บุรุษผู้มีพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย
ในปีที่สองแห่งราชการเปคาบุตรเรมาลิยา พระราชาแห่งอิสราเอล โยธามพระราชโอรสของอาซาริยา พระราชาแห่งยูดาห์ได้ขึ้นครองราชย์ เมื่อพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นั้น มีพระชนมายุ ยี่สิบห้า พรรษา และพระองค์ทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม สิบหก ปี พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่า เยรูชาบุตรหญิงของสาโดก และพระองค์ทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์ตามทุกอย่างที่อาซาริยาพระราชบิดาของพระองค์ทรงกระทำ เว้นแต่ปูชนียสถานสูงยังไม่ได้ถูกกำจัดเสีย ประชาชนยังถวายสัตวบูชา และเผาเครื่องหอมบนปูชนียสถานสูงเหล่านั้น พระองค์ทรงสร้างประตูบนของพระนิเวศแห่งพระยาเวห์ ส่วนพระราชกิจอื่นๆของโยธาม และทุกสิ่งที่ทรงกระทำ ได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือ ในเวลานั้นพระยาเวห์ได้ทรงใช้เรซีน พระราชาแห่งซีเรีย และเปคาบุตรเรมาลิยาให้มาสู้กับยูดาห์ โยธามทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ และทรงถูกฝังไว้กับบรรพบุรุษในนครดาวิด ผู้เป็นบรรพบุรุษของพระองค์ แล้วอาหัสพระราชโอรสของพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์แทน
จากพระคัมภีร์ในตอนนี้มีสองบทเรียนสำคัญจากชีวิตของโยธาม บุรุษผู้มีพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย ที่จะสามารถหนุนจิตชูใจเราทั้งหลายได้ บทเรียนแรก การทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรพระเจ้า ประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลที่ได้ถูกบันทึกไว้ในพระธรรมพงศ์กษัตริย์ และพระธรรมพงศาวดาร เราได้พบข้อเท็จจริงที่ว่า อาณาจักรเหนือที่มีสิบเผ่าเรียกว่าอิสราเอลมีความมั่นคงเป็นอาณาจักรอยู่ประมาณ สองร้อยเก้า ปี ซึ่งก็น้อยกว่าอาณาจักรยูดาห์ทางตอนใต้ เนื่องจากมีการเปลี่ยนราชวงศ์อยู่บ่อยๆ ถึงเก้าราชวงศ์ มีเหตุการณ์นองเลือด มีผู้ก่อการกบฏทำรัฐประหาร ยึดอำนาจจากราชวงศ์หนึ่ง และก็สถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นครองราชย์ พอขึ้นครองได้ไม่นาน ก็เกิดการกบฏฆ่าฟัน และมีการขึ้นครองสลับสับเปลี่ยนวนเวียนกันไปในลักษณะนี้ตลอดเก้าราชวงศ์ ในขณะที่อาณาจักรยูดาห์มีเพียงราชวงศ์เดียว คือราชวงศ์ของดาวิด จึงมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นอย่างยาวนานถึง สามร้อย กว่าปี และที่สำคัญ กษัตริย์ทุกพระองค์ของอาณาจักรเหนือ ตั้งแต่เยโรโบอัมที่หนึ่ง ไปจนถึงกษัตริย์องค์สุดท้ายที่ชื่อโฮเชยา ไม่เคยพรากจากบาปในการกราบไหว้รูปเคารพ รูปลูกวัวทองคำ อาณาจักรเหนือได้ทำบาปนี้มาโดยตลอด เราได้พบว่าเมื่อผู้นำประเทศทำผิดบาปต่อพระเจ้า ก็ได้ชักนำให้ประชาชนทั้งหมดทำผิดบาปต่อพระเจ้าด้วย และนี่ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้อาณาจักรนี้ถูกปฏิเสธจากพระเจ้า และได้ล่มสลายไปในที่สุด เมื่อผู้นำคิดผิด ทำผิด ตัดสินใจผิด ประเทศก็เดินผิดทั้งหมด และเมื่อเราได้ศึกษาต่อไปจนจบพระธรรมเล่มนี้ เราจะพบจุดจบของอาณาจักรอิสราเอล ที่ได้ล่มสลายลงในปีก่อนคริสต์ศักราช เจ็ดร้อยยี่สิบสอง โดยมหาอำนาจอัสซีเรีย เมื่อเปรียบเทียบอาณาเขตของอาณาจักรเหนือกับอาณาจักรใต้จะมีความแตกต่างกันมาก อาณาจักรเหนือสิบเผ่าจะมีเนื้อที่มากกว่า เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรมากกว่า ในขณะที่อาณาจักรยูดาห์ที่มีเพียงสองเผ่า อาณาเขตก็น้อยกว่าหลายเท่า ดินแดนเป็นกึ่งทะเลทราย เทียบแล้ว ยูดาห์อ่อนแอกว่าในด้านกำลังคน เนื้อที่และทรัพยากรต่างๆ แต่กษัตริย์ของยูดาห์ส่วนมากจะยำเกรงพระเจ้า รักและเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อผู้นำประเทศทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า พระองค์ก็ทรงปกป้องจากศัตรูรอบด้านที่มีกำลังมากกว่า และหนึ่งในบรรดากษัตริย์ที่รักพระเจ้า ซึ่งพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ในตอนนี้ก็คือกษัตริย์โยธาม ซึ่งพระคัมภีร์ได้ให้เราเห็นภาพของกษัตริย์ที่ยำเกรงพระเจ้าไว้ในข้อที่ สามสิบสี่ และพระองค์ทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์ตามทุกอย่างที่อาซาริยาพระราชบิดาของพระองค์ทรงกระทำ กษัตริย์โยธามเป็นโอรสของกษัตริย์อาซาริยา หรืออีกชื่อหนึ่งว่าอุสยา ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่มาเสียตรงที่เกิดใจเย่อหยิ่ง เข้าไปในห้องบริสุทธิ์ในพระนิเวศของพระเจ้าเพื่อจะเผาเครื่องหอม จึงเป็นโรคเรื้อนตลอดชีวิต ต้องแยกไปอยู่ตามลำพังคนเดียว ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ โยธามจึงขึ้นมาครอบครองบัลลังก์ต่อจากราชบิดา และพระองค์ทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรพระเจ้าเหมือนราชบิดาของพระองค์ พระเจ้าจึงทรงอวยพรกษัตริย์องค์นี้อย่างมากมาย เป็นบทเรียนและข้อคิดที่ดีสำหรับเราทั้งหลาย จากเรื่องราวของกษัตริย์อาณาจักรเหนือและอาณาจักรใต้ การถูกเลือกให้อยู่ในบทบาทของผู้นำเป็นเรื่องที่สำคัญมาก พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสอนให้เราจำเป็นที่จะต้องอธิษฐานเผื่อผู้นำให้มากๆเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำในองค์กร ผู้นำในคริสตจักร ผู้นำในชุมชนสังคม ผู้นำในประเทศของเรา ที่จะคิดถูก จะตัดสินใจถูก และลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม เพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวม ไม่ใช่ส่วนตัว เพราะถ้าหากว่าผู้นำตัดสินใจผิด ย่อมจะนำพาความเสียหายมาสู่องค์กรและหน่วยงาน ส่งผลกระทบที่รุนแรงอย่างแน่นอนต่อผู้ที่ติดตาม และผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองดูแล ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีผู้นำที่ยำเกรงพระเจ้า ทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์ ดังเช่น กษัตริย์โยธาม บุรุษผู้มีพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย บทเรียนที่สอง รอดพ้นจากภัยพาน ในข้อที่สามสิบเจ็ด พระคัมภีร์บันทึกว่า ในเวลานั้นพระยาเวห์ได้ทรงใช้เรซีน พระราชาแห่งซีเรีย และเปคาบุตรเรมาลิยา ให้มาสู้กับยูดาห์ เมื่อเราเปรียบเทียบพระคัมภีร์ตอนนี้กับพระธรรมสองพงศาวดารในบทที่ยี่สิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งและข้อที่เก้า ซึ่งได้บันทึกรายละเอียดจากเหตุการณ์นี้ ซึ่งสอดคล้องกันไว้ ช่วงสมัยของกษัตริย์โยธาม ประเทศอัสซีเรียกำลังขยายอำนาจออกไป เพื่อยึดครองประเทศต่างๆ ทำให้เปคา กษัตริย์อิสราเอล จับมือกับเรซีน กษัตริย์แห่งซีเรีย เพื่อเตรียมป้องกันประเทศของตน และได้ชักชวนโยธามให้ร่วมเป็นพันธมิตรกัน แต่กษัตริย์โยธามไม่ยอมร่วมด้วย ทำให้ทั้งอิสราเอลและซีเรียได้ยกทัพมาเพื่อโจมตีโยธามกษัตริย์แห่งยูดาห์ แต่ก็รอดพ้นภัยพานจากสองประเทศนี้มาได้ และยังสามารถรบชนะอัมโมน แม้ยูดาห์จะเป็นอาณาจักรเล็กๆ ไม่มีกองทัพมากมายและแข็งแกร่งเหมือนกับประเทศที่อยู่รอบด้าน แต่เพราะว่ากษัตริย์โยธามเป็นกษัตริย์ที่รักพระเจ้า และเชื่อฟังเสียงของผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าในเวลานั้นคืออิสยาห์และมีคา เมื่อพระเจ้าทรงตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะสองท่านนี้อย่างไร โยธามก็เชื่อฟัง พร้อมให้พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยเสมอในยามวิกฤตสงคราม บทเรียนจากตอนนี้ เรามองเห็นความสำคัญของผู้นำ เมื่อผู้นำเข้มแข็งในทางของพระเจ้า เช่นกษัตริย์โยธามที่เข้มแข็ง และมีอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะที่คอยสนับสนุนก็เข้มแข็งต่างก็ส่งเสริมกันและกัน ทำให้สามารถที่จะเป็นเสาหลักของประเทศได้ในเวลานั้น สามารถที่จะพยุงค้ำจุนให้บ้านบ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้ รอดพ้นจากภัยพาน รอดพ้นจากศัตรูรอบด้าน เพราะพระเจ้าทรงเป็นเกราะกำบังที่เข้มแข็ง ผู้นำจึงเป็นบุคคลที่สำคัญมาก ถ้าผู้นำเข้มแข็ง มีทีมที่เข้มแข็ง ก็จะสามารถนำพาประชาชนที่อาจจะกำลังอ่อนแอด้วยปัญหาต่างๆ ให้รอดพ้นและผ่านทุกวิกฤตปัญหาไปได้อย่างแน่นอน ในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่สองได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวห์ว่า ที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของผู้ที่วางใจในพระองค์ เราอยู่ในยุคสมัยที่มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้น มีสงครามเล็กและสงครามใหญ่ ซึ่งเป็นสงครามระหว่างประเทศทั่วโลก มีโรคระบาดร้ายแรงที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า และเราเองอาจจะกลัวว่าสักวันหนึ่ง อาจจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ล้างโลกหรืออะไรต่างๆ แต่พระวจนะของพระเจ้าหนุนใจเราว่า พระเจ้าจะทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา ไม่ว่าความหายนะนั้นจะใหญ่โตเพียงใด พระเจ้าไม่ใช่แค่ที่พักชั่วคราว แต่พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยนิรันดร์และเป็นกำลังของเราในทุกสถานการณ์ ให้เราอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเป็นที่ลี้ภัยในยามที่วิกฤตเหตุการณ์ต่างๆ ถาโถมเข้ามาในชีวิต ข้าพระองค์ทั้งหลายรอดปลอดภัยมาได้ โดยการช่วยเหลือจากพระองค์ทั้งสิ้น แม้โลกจะสูญสิ้นไป เราก็ไม่จำเป็นต้องกลัว เราจะมีสันติสุขภายในจิตใจ และระลึกเสมอว่าทุกสิ่งปลอดภัยเมื่ออยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เพราะทุกสิ่งที่ต่อต้านพระเจ้าในที่สุดก็จะถูกทำลายลง ลูกขอฝากชีวิต ครอบครัว คนรอบข้าง ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายรัก ไว้ในการปกป้องดูแลจากพระองค์ ขอทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอไป ลูกอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรแก่ทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ